ไปจังซี่ละ
ไปเลยดิ
ครับ
ที่งานต่อ เจ้าพี่บ้า
อืม
เมายา
อืม โอ้
ตาสิ
ฮะ ยางมันอ่อนผมเลยเติมลงไปร้านค้า ครับเขาเลย ร้อยหนึ่ง ครับนี่ซื้อปิ้งไก่ ผสมไว้แล้วก็อัน เขา หาขึ้นไหม หามือหาขึ้นหิวเขา ขึ้นไอ้100
ครับ
<laughs> นก พิราบเนี่ยนกไอ้หยังอะมันก็นอนเป็นหมู่เป็นพวกก็ฟัง
นอน แล้วกินข้าวกินน้ำเรากินแบบใดครับซื้ออาหารแบบนี้ติ
ก็ บ่ได้ซื้อครับบ่มีเงินเพราะว่าผมก็
อ๋อ
เที่ยผมก็เอาหาหอย
ครับ
มาไอ้ย่างเนี่ย
ครับ
หอยสลีอะไรย่างกิน
ครับ
แล้วก็ขอไอ้พวกเกลือพริกปลาแดก
ครับ
ตามร้านค้าเพิ่นก็ เวทนากะบางเที่ยเพิ่นก็เมตตากรุณาเปกขา
ครับ
ให้ ข้าวกินแหน่นั่นแหละครับ
ครับ ครับ
พระราชวังสนามจันทร์ครับผม
อ๋อ
ของ ไอ้ร10ซุมื้อนี่แหละครับเฮ็ดหัว
ครับ ครับ แล้วเป็นหยังจั่งต้องออกมาครับ
เอาแล้วที่ผู้รับเหมาเขาหนีเขาโกงเงินของ ผู้รับเหมาหนีเขาก็เลย ไปแล้วบ่บอกผมที่แรกเด้
ครับ
พระราชวังสนามจันทร์ครับผม
ครับ
ครับ
แล้วที่เราสิไปนี่เราสิไปไสครับนี่
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะไปถึงไสก็สร้าง
อา
ขอแต่ว่าขอพี่ขอน้องกินไปตามถนนทางครับผม
ครับ
ครับผมก็ออกจากพระราชวังสนามจันทร์มาครับผม
จุดหมายของเรานี่ สิไปไสครับ
คือ บึงกาฬครับ
จังหวัดบึงกาฬ
ครับผม
มีบ้านอยู่พู้นหรือจั่งใด
ครับบ้านเกิดเมืองนอนผมนะครับ
ครับ มีญาติพี่น้องบ่ทางบึงกาฬครับ
ครับ มีครับ
ญาติพี่น้องรู้บ่ว่าเราออกมาแบบนี้ครับ
บ่รู้เพราะว่าผมบ่มีโทรศัพท์ติดต่อเลยครับ
ครับ
แล้วที่นี่ ก็ คือว่าผมต้องการไปแบบ บ่อยากให้ทางบ้าน รู้ว่าผมไปจังซี้นะผมต้องขี่จักรยานไปเรื่อยผมทำบุญไปเรื่อยตามถนนทางไป
ครับ
กันมีพ่อคนเฒ่าคนแก่ผมก็ มอบสิ่งของหรือว่าที่ผม
ครับ
เพิ่นให้มานำตามถนนหนทางแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ ตอนนี้เรามีเงินติดตัวอยู่ในตัวนี่จักบาทครับ
23 บาท
23 บาท
ครับ
แล้วพอกับการซื้อข้าวซื้อน้ำกินอยู่บ่
มันก็บ่พอดอกครับคันเว้าเรื่องพอบ่พอเพราะว่าของอะไรมันก็แพงคุมื้อนี้
ครับ
สิ่งใดก็สร้างก๋วยเตี๋ยวก็แต่ก่อนก็30เดี๋ยวนี้ขึ้น
ครับ
50แล้วเงิน23 บาทผมอดผมขออด
ในช่วงกลางคืนนี่เราหลับนอนแบบใดครับที่เรามานี่
ก็ศาลาข้างถนนครับ
ตามข้างทางเนาะ
ครับผม
ครับ
ศาลาไอ้สถานีตำรวจ
ครับ
ครับคันเพิ่นอนุญาตให้เขาพักผมก็
ที่มาฮอดตรงนี้นี่ เดินทางมาฮอดตรงชัยภูมินี่จักมื้อแล้วครับนี่
8ครับ
8 มื้อ
ครับ
ครับ
8 มื้อ
เมื่อคืนนอนอยู่ไสครับ
ขึ้นนอนอยู่ไอ้ภูเขานี่ครับ
อ๋อ
อยู่ศาลา
บ่ได้อยู่ อ๋อ อยู่กับศาลา
ครับอยู่ศาลาข้างภูเขานี่ครับ
ข้างทาง อ๋อ ครับครับครับ